ขอชูมือสูงเกียรติขอพระเดชพระคุณท่าน พบและสัมผัสกับผลงานการแสดงหน้าเวทีของทีมงานบัวบานการแสดงในโอกาสนี้ เชิญค่ะ ขอเสียงไมค์ขึ้นด้วยนะจ๊ะ อ่าด้านหน้าให้เชิญเข้ามาเลยนะจ๊ะ อ่ะใครคนใดใครหันกระเทยเต้นเจอหน้าเวทีเลยนะเจ้า อ่ะเพลงโอเคแล้วจ้ะ พี่ติ่งคะพี่ติ่งคะเพลงโอเคแล้วค่ะเริ่มเพลงใหม่เลยค่ะ
หากตัวฉันโต โต สูงใหญ่ จะก้าวไป ให้ถึงดวงดาว เด็กเด็กอย่างฉัน ก็มีความฝันเหมือนใครใคร คิดคิดเมื่อโตใหญ่ ที่ทำในสิ่งที่ฉันฝัน หากตัวฉันโต โต สูงใหญ่ ได้เรียนรู้ เรื่องราวมากมาย หากตัวฉันโต โต สูงใหญ่ จะก้าวไป ให้ถึงดวงดาว
ครับ ก็ รู้สึก ตื้นตันใจนะครับ ที่จริงอยากจะให้ผอ.เพิ่นเป็นคนกล่าวปิดฐานะที่เป็นเจ้าภาพผอ.ออกมากระซิบผมว่าขอลุงจ้างช่วยปิดเตอะ ฐานะเป็นองค์กรผู้ร่วมจัดงานก็ ต้องขอขอบคุณนะครับแห่งครั้งหนึ่งสำหรับผู้บริหารสถานการศึกษาแห่งนี้นะครับ สำหรับพี่น้องเพื่อนข้าราชการเราในกระทรวงศึกษาธิการในเครือข่ายของ สำนักงานประถมศึกษาที่เครือข่ายการประถมศึกษาเครือข่ายสามัญแล้วก็ที่พี่น้องในองค์กรชุมชนของเราตำบลแม่อ้อที่มีโอกาสจะมาร่วมงานวันนี้ วันนี้เป็นวันที่นิมิตหมายที่ดีนะครับสำหรับหมู่เฮาที่เข้ามาร่วมงานกันวันนี้เฮาหันทุกภาคส่วนเข้ามาเนาะส่วนของภาคประชาสังคมภาคประชาชน เด็กเยาวชนและครอบครัวตลอดจนองค์กรและภาคีต่างๆที่เดินทางมาจากทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับ เสียดาย ที่สสย สำนักงานแผนสุขภาวะเด็กและเยาวชนบ่สามารถจะเดินทางมาได้ มูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กบ่สามารถจะเดินทางมาได้เพราะว่าติดปัญหาน้ำท่วมที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับแล้วก็มีองค์กรที่ร่วมจัดงานตัวเฮา แถมหนึ่งองค์กรก็เดินทางมาได้เพราะว่ามีปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะครับ หมู่เฮามาวันนี้เนี่ย คงจะเห็นหลายคนว่าแปลกหน้าแปลกตากันบางคนก็บอกเขามีโอกาสได้เจอกันนะครับก็เดินทางวันนี้ด้วยความ ปลื้มปิติและก็ยินดีในการทำงาน ผมเข้าใจว่า งานเหล่านี้จะเป็นงานกระตุ้น และจุดประกายของหมู่เฮาในการทำงานในโอกาสข้างหน้า จะได้เนี่ยอยากจะฝากโครงการนี้ไว้ในอ้อมอกของโรงเรียนด้วยเนาะในสถานการศึกษาในกระทรวงศึกษาธิการที่จะทำงาน เพราะพลังของหมู่เฮาเนี่ยเป็นพลังน้อยๆนะครับที่จะทำงานขับเคลื่อนในพลังทางสังคมเนี่ยก็ยังน้อยอยู่นะครับสิ่งหนึ่งเนี่ยเราอยากจะเห็นภาพ กระบวนการทำงานของเราซึ่งเชื่อมโยงกับชุมชนอยากจะเห็นกองทุนสื่อสร้างสรรค์ในชุมชนมีพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเด็กและเยาวชนมีการรู้เท่าทันสื่อและตลอดจนถึงกลไกเฝ้าระวังในพื้นที่ของเรา ครับก็ ท้ายที่สุดนี้เขาอยากจะขอขอบคุณของเขาหมู่เฮาด้วยใจจริงจากศูนย์ประสานงานสื่อ เพื่อเด็กและเยาวชนและครอบครัวภาคเหนือนะครับ หมู่เฮาจะเดินทาง <coughs> ปิกบ้านนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการทำงาน กึดสิ่งใด ก็คือสมปรารถนานะครับกำเมืองพญาเพิ่นบอกว่า รับก็ได้เงินหมื่นตื่นก็ได้เงินแสนวันไหนแก่นแก่นได้สักสองสามล้านก็พอนะครับขอปิดการประชุมและก็คบกันมหกรรมสื่อสร้างสรรค์สำหรับเด็กและเยาวชนวันนี้เป็นครั้งที่สองของเราครั้งหนึ่งและเดินทางโดยสวัสดิภาพครับขอบคุณครับ